ชื่อว่าเคลื่อนเก้าสัตว์ พอคนไม่รู้กี่ล้านล้านคนพี่น้องครับเอาน้ำได้ไปดื่ม ขึ้นจากกูโบพอแหงพอเหี่ยวอ่ะพอตกอาซาบในกูโบในฮะดิษโนเอฟบอกออกมาสิบสองพวกมีออกเป็นรูปสุนัขมีเป็นรูปสุกรก็มีมันขึ้นอยู่อามานที่เราทำในวันนี้พอวันกิยามะฮ์พอลงดินเลยมันไม่เปิดเป็นมนุษย์แล้วเป็นอื่นในยุคสมัยนบีอีซาเคยเกิดขึ้นมาแล้วพวกกูนูกิโรตัลคอซีอินอัลลอฮฺตะอาลาทราบไอ้พวกนี้เป็นลิงแต่อุมมะฮ์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้ว่ายาอัลลอฮฺโปรดอย่าได้ลงโทษอุมมะฮ์ของฉันให้เป็นรูปปศุสัตว์เลยสองอย่าให้อุมมะฮ์ของฉันนี่ตายอดอย่างนึงคือข้ออย่าให้แตกแยกอันที่สามนี่อัลลอฮ์ไม่รับรับไว้สองอย่างไม่ได้ตายอดสองก็ไม่เป็นรูปสัตว์แต่อันที่สามอันแตกแยกนี่อัลลอฮ์ไม่ไม่รับอันนี้เพราะฉะนั้นนบีก็เลยพูดว่าไม่ยาอิชมิมบะดีใครก็เลยแต่ที่มีชีวิตหลังจากฉันต่อไปนี้ ฟาซายารออิกติลาฟันกะซีรอพวกเจ้าจะได้เห็นความแตกแยกมากมายในสังคมพี่น้องครับ ทีนี้พี่น้องไปวิจัยเลยในวงการต่างๆว่ามันจริงแบบที่นบีว่ามาเพราะหลังนั้นพันพันว่าปีมานี้ก็คือที่อยู่ตรงนี้เป็นอุมมัตของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้แบ่งว่าเฉพาะโบกพวกมัวโบไซบันจีนอินเดียปากีสถานที่ทั้งหมดแคนาดาฝรั่งเศสนี่คือที่ยังอยู่ตรงนี้นั่นแหละคืออุมมัตของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพี่น้องไปวิจัยเอาเลยว่ามันมีความสุขไหมวงการกีฬาอันคนโหลกันไหม ในวงการการเมืองนั้นแต่ประเทศนั้นมันอยู่กันดีมาให้การเมืองก็ไม่มีความสุขครับติดร่างคนเคยเป็นนายกมาแล้วยังต้องข่าวร่าง มันมีให้เห็นนะนี่คือในวงการการเมืองครอบครัวกับปัญหาสังคมกับปัญหากีฬากับปัญหา แม้แต่วงการศาสนาเองก็ไม่บอกว่าใครอ่ะศาสนานี่คือเถที่สร้างให้คนมีความสุขแต่กลับเป็นว่าอิบลิสมันก็เข้ามากันล่ะ อิบลิสจะไม่ปล่อยพวกเราหรอกพี่น้องครับสร้างความแตกแยกในสังคมฟาซายารออิกติลาฟันกะซีรอพวกเจ้าจะได้เห็นข้อแตกแยกมากมาย แต่อะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลาฟาอิรรอชิดีนะมิมบะดี เจ้าจงตามซุนนะของฉันและจงตามซุนนะของ คุลาฟาอิรรอชิดีนอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีก็คือผู้ที่อยู่หลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ ที่นบีเคยรับรองบรรดาอุลามะมาแล้วอัลอุลามะวะรอซะตุลอัมบียาอุลามะก็คือเป็นผู้รับมรดกทางด้านวิชาการบางส่วนมันจะรับมาทั้งหมด เพราะไม่มีอุลามะน้อยที่จะไปดูดความรู้มาจากนบีได้ทั้งหมดออกมาถ้าได้ทั้งหมดมันก็เป็นนบีได้แล้ว เมื่อซอฮาบะห์กันอามันมันนบีนะมันก็ถามเลยนบีแหละมันตาบาดหยดนั่นแต่ไม่ใช่ค่ะ พอโลกนี้ไม่มีใครเหมือนมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีใครทำได้เพราะผู้ที่ไม่เคยรับเลยค่ะ มุฮัมมัดเป็นผู้ที่ไม่เคยหลับเลยท่านจะนึกถึงอัลลอฮ์ท่านจะตื่นรู้ตามลมหายใจตามหัวใจแต่แม้แต่อยู่ในกูโบกันนบีนึกถึงอัลลอฮ์ได้เหมือนกันพี่น้องที่รัก ที่คืนนึงท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาบอกยารอซูลลอฮ์ท่านจะละหมาดตะฮัจญุดได้ยังไงอ่ะเพราะศาสดาได้ หลับไปแล้วนบีว่าตานามุไอนีวะลาตานามุกอลบีฉันหลับตาดอกแต่หัวใจของฉันไม่ได้หลับเลยนี่คือผู้ที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยหลับ ถึงที่บอกเมื่อนบีเป็นไปไม่ได้ในด้านอิบาดัตในด้านสังคมในด้านความอดทนไม่มีใครสามารถวัดรอยเท้าได้แม้แต่น้อยอบูบักรก็ยังไม่ไม่ได้แบบท่าน ถึงเราไปเหมือนท่านนบี ท่านอุมัรก็ยังไม่เหมือนในนบี อุสมานก็ไม่เหมือนอาลีก็ไม่เหมือนใครก็ไม่เหมือนในดุนยานี้เรานี่ทำตามกฎบังคับบุนิยัลอิสลามุอะลาคอมซินแม้แต่มายังนบีเคยทายซอฮาบะห์และว่าในหมู่พวกท่านเนี่ยเคยที่มายังขอโชฉันจะให้รางวัลนะนบีเคยทาซอฮาบะห์มาแล้วคือลองใจซอฮาบะห์ นี่ก็ติดหนังกันอยู่ตรงนี้เคยมายังได้ตั้งแต่ตักบิรยันสลามขอโชได้ดิ อาลีลองข้อลองอาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุข้อลองว่ายารอซูลุลลอฮ์ฉันจะลองละหมาดเลย แค่ให้สลามแล้วนึก นึกว่าหลังจากได้ให้สลามไปแล้วเนี่ยฉันจะได้รับรางวัลอะไรจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปนึกดุนยาขึ้นอีกหนึ่งนั่นคือซอฮาบะห์อาลีกะรมัลลอฮุวะจฮะผู้ที่ไม่เคยยอมซิรุราบให้แก่จาวิตต่างๆพี่น้องครับมีท่ามาอาลี เอ้าเจ้าละหมาดเมื่อกี้เนี่ยเจ้าโคโชมาอ่ะอาลีบอกว่าโคโชเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยารอซูลลอฮ์แต่ก่อนให้สลามฉันมานึกว่ารางวัลชิ้นใดที่รอซูลลอฮ์จะให้ฉัน ก็แสดงว่าอาลีก็ไม่โรดครับ ทีนี้เราทำกฎเกณฑ์และกติกาตามฟัรดูอัยอิหม่ามชาฟีอีก็ไม่บังอาจว่าท่านเนี่ยอามันเหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีอาดัมก็ทำไม่ได้นบีอิดริสก็ทำไม่ได้นบีไนก็ทำแบบนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำได้หรอกค่ะ นั่นคือพิเศษของมุฮัมมัด กฎฮุกมบางกฎเรามาใช้ไม่ได้ กฎของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเขามีกฎเฉพาะมันคนมีตำแหน่งเขาต้องทำงานอีกแบบนึงเพราะอะไรอ่ะอานาบาชารุมิสลุกุมในฐานะมนุษย์มีหูมีตาเหมือนพวกท่านแต่ที่ไม่เหมือนก็คือยูฮาอิลัยยะอัลลอฮ์ได้ดลบันดาลให้แก่ฉันได้รับวะฮยูนั่นที่ไม่เหมือนเราจะไปเข้าใจฮะดีษเข้าใจกุรอานมันนบีผู้ที่เขารับมาได้มือมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผู้ได้รับวะฮยูมาโดยตรงยูฮาอิลัยยะอันนามาอิลาฮุกุมอิลาฮุวาฮิดนบีได้เห็นนรกได้เห็นสวรรค์ยากินของนบีก็ไม่เหมือนในเราเรานี่ก็คือวันนี้เราดีต่อเช้าไม่ดีก็ได้ไม่ใช่ยากินที่ละนั่นแหละแกนบีไม่เคยย่อซอฮาบะห์เลย ย่ออยู่สิบคนหรอกในดุนยานี้นะพอย่อนบีว่าไปเล่พฤติกรรมของเขาที่บ้านไปเล่พฤติกรรมของเขาตอนอยู่ในสังคมไปเล่พฤติกรรมของเขาเกี่ยวกับการเงินไปตรวจสอบว่ามีเงินอยู่ในเปล่าไม่ได้ไปแจกจ่ายให้พี่น้องมุสลิมินที่ ถ้าพูดถึงง่ายๆดูนี่ว่า อยากยกทรัพย์นบีว่าฟินนาร์ซอฮาบะห์อีกคนบอกคนนี้ละหมาดตะฮัจญุดซอฮาบะห์อีกคนบอกคนนี้คือดีในสังคมนบีว่าฟินนาร์คดีอะไรอะอยากยกทรัพย์